ซีสวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พามาทานข้าวครัวบ้านฉันนะคะ เอฟ ซี ครัวบ้านฉันอยู่ทางไปโรงพยาบาลศีขรภูมินะคะ อยู่ตรงข้ามกันกับของถม ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาทานได้นะคะ มีห้องแอร์ด้วยนะคะ ใครไม่อยากเข้าห้องแอร์ก็อยู่ข้างนอกสบายๆนะคะ รูปหัวใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้าใครผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะกินแวะเที่ยวนะคะ เอฟ ซี จ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าอยู่กับสมร ชาแนลจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปละเดี๋ยวจะพาไปต่อ นี่นะคะ เอฟ ซี นี่ สวยไหมคะ สวยไหมคะ เอฟ ซี สวยงามมากเดี๋ยวจะพากลับแล้วนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์จ้าสวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ยายก็พามา ร้านอาหารครัวบ้านฉันนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวยายจะพาไปนั่งสามล้อนะคะ ยายจะพาไปนั่งสามล้อ นี่มันเป็นเป็นเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะ เอฟ ซี นะคะ โต๊ะทานข้าว เดี๋ยวยายจะพาไปนั่งนะคะขอบคุณทุกคนด้วยทานข้าวก็สั่งเขามาวางตรงนี้ใช่ไหมก็นั่งในสามล้อได้ใครจะกินข้าวในรถสามล้อก็ได้นะคะ เอฟ ซี นะคะ มีให้กินมีให้เลือก ใครไม่เคยนั่งสามล้อก็มานั่งได้นะคะ ครัวบ้านฉันนะคะ ศีขรภูมินะคะ เอฟ ซี นะคะ ครัวบ้านฉันด้วยจ้าก็เป็นครัวบ้านเจ้า ครัวบ้านฉัน ครัวบ้านข่อย ถ้าเป็นภาษาอีสานเนาะครัวบ้านข่อยเด้อ ถ้าเป็นภาษายายนะภาษาบ้านยายก็ ครัวบ้านฉันเป็นภาษาภาคกลางใช่ไหมครัวบ้านคุณอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นภาษาภาคกลางเป็นครัวบ้านคุณ แต่ถ้าเป็นภาษาอีสานก็เป็นครัวบ้านข่อยเด้อครัวบ้านข่อยจ้า ครัวเฮียนข่อยครัวบ้านข่อย ครัวเฮียนข่อย ภาษามันได้ความหมายนี้มันแปลได้หลายอย่าง ได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอีสานได้หลายอย่าง ใครอยากมาทานข้าวที่นี่ก็มาได้นะคะอยากนั่งสามล้อก็มาได้นะคะ เอฟ ซี มีแต่คุณหญิงคุณนายนายอำเภอคนไทยเต็มเลยนะ นายอำเภอผู้ว่านั่นเต็มเลยนะเพิ่นมากินข้าวแล้วก็ถ่ายรูปไว้ ไปเดี๋ยวยายจะพาไป นี่นะคะ เอฟ ซี สวยบอสามล้อ สามล้อเห็นไหม ใครอยากนั่งสามล้อก็มาได้ อันนี้ก็เป็นรูปปั้น เป็นรูปปั้นนะคะ ตรงนู้นก็ขึ้นไปนั่งเล่นได้นะคะตอนลันทมอันนั้นก็เป็นรูปปั้นแต่ถ้ากลางคืนมันจะสวยนะคะ เอฟ ซี ดอกสีม่วงตรงนู้นก็งามงามเดี๋ยวยายจะพาไปดูดอกสีม่วงนะคะ เจ้าของแกใจดีนะเนี่ยอ่า อืม อืม บรรยากาศร่มรื่นนะคะดอกไม้ก็สวยนะคะสวยนะคะนั่นอยู่ข้างหลังยาย ครัวบ้านฉันนะคะ ใครอยากมาทานข้าวก็ครัวบ้านฉันศีขรภูมินะคะ ดอกสีม่วงสวยมากเลยอยากเอาไปปลูกไว้ที่จำปาดงจังเลย สวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี ชื่อดอกอะไรบอกด้วยเด้อ สวยสีม่วงสวยมาก เขาเรียกดอกอะไรแล้วยายเรียกไม่เป็นนะคะ ถ้ามันอ่อนอยู่มันยังไม่ม่วงนะคะ เอฟ ซี นี่ มันไม่ม่วงมันออกใหม่มันยังไม่ม่วงมันแก่แล้วมันถึงม่วงนะคะ มันแก่แล้วมันถึงม่วงหนูเต็มต้นเลยนะคะ เอฟ ซี จ๋าลูกทุ่งลูกทุ่ง มีที่นั่งให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เอฟ ซี มีดอกไม้ให้ดูสิ อันนี้ก็เขาเรียกดอกอะไรยายก็ไม่รู้ ยายจำชื่อไม่ได้แล้ว อืม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกแรงนะคะใครอยากมาทานข้าวที่นี่ก็มาได้นะคะ เพราะมีดอกไม้สวยๆให้ดูนะคะ ไปดูดอกจำปา ถ้าบ้านยายเขาเรียกดอกจำปาแต่ภาษาไทยเขาเรียกต้นลั่นทมใช่ไหม สี สีอะไรเนี่ยสีชมพู ชมพูส้มๆเนาะ สวยมากเลย เอฟ ซี จ๋า อืม ยายกับดอกไม้ใครสวย เอฟ ซี สวยไหมคะ ร้านอาหารนะคะครัวบ้านฉันจ้า สวยทุกต้น มันมีเยอะด้วยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยมีเต็มต้นเลยนะคะเยอะเลยนะ ดอกสีเหลืองจ้ะ สวย นี่มีรูป ถ้าแต่ก่อนเขามีไฟเนาะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไฟแล้วมันก็เลยไม่ค่อยสวย เป็นรูปปั้นที่เขาเอาเหล็กทำ แต่ก่อนมันจะมีไฟแล้วมีมีมันมีฟางด้วย เขาห่อฟาง ดอกสกากุระเขาก็ไม่รู้เขาเก็บออกหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมร ชาแนล สวัสดีทุกคนค่ะ มีรูปหัวใจด้วยนะ เอฟ ซี นี่ มีรูปหัวใจด้วย สวัสดีทุกคนนะคะอยู่ครัวบ้านฉันจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สวยไหมคะ เอฟ ซี น่ารักนะคะ นี่สวย เอฟ ซี สวยไหม อืม ครัวบ้านฉันจ้า ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลพามาทานข้าวครัวบ้านฉัน
ยังไม่เคยลูก ยังไม่มา
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกแรงใจ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็ได้จ้า บ๊ายบาย